เอาแล้วครับเพื่อนๆก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้วนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Night Crow เช่นเคยนะครับนะหลายคนคงจะเซ็งนะครับกับการโดนแบน นะครับแบบงงๆการโดนแบนคือตอนนี้ Night Crow นะครับเขาเริ่มแบนผู้เล่นนะครับเยอะมากๆนะครับด้วยหลายเหตุผลด้วยการซื้อเพชรในช่องทางที่ไม่ได้รับอนุญาตการใช้โปรแกรมโกงเปิดหลายจอใช้บอทนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับมีหลายเหตุผลมากๆนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเกม Night Crow เนี่ยได้แบน ID ไปเกือบ 700,000 ID ทั่วโลกแล้วนะครับนะผมว่านี่มันเป็นแค่ จุดเริ่มต้นของการแบนเท่านั้นนะครับนะหลายคนเห็นโพสต์ในกลุ่มอ่ะอาจจะ ซื้อเพชรนะครับนะซื้อเพชรมาในทางไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทางที่เกมบอกอ่ะก็จะโดนแบนเหมือนกันนะ นะครับหรือว่าจะเป็นการเปิดหลายจอนะครับผมเห็นอยู่กันนะครับบางคนเปิด7จอใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้คอมเครื่องเดียวเล่นหลาย ID อะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์โดนเหมือนกันนะครับนะซึ่งเลขกลมๆนะครับที่ทาง Official เขาได้แจ้งมาล่าสุดเลยนะครับก็คือ 698,423 ID นะครับนะ อย่างถาวรนะครับคือแบนอย่างถาวรเลยนะประมาณเกือบ 700,000 ID เนี่ยแบนอย่างถาวรนะเขาบอกว่าการใช้โปรแกรมที่ไม่ได้รับอนุญาต เครื่องมือการโกงแล้วก็การละเมิดนโยบายของการทำงานก็คือ เกมเนี่ยถ้าใช้บอทนะครับนะใช้บอทหรือว่าเปิดมากกว่า1จอมันเป็นเกม NFT เนาะเป็นเกมหาตังค์อ่ะถ้าใครพยายามจะ แหวกห่วงโซ่นั้นออกไปหรือว่าฉีกกฎอ่ะยังไงเขาก็แบนทิ้งอยู่แล้วนะครับเขาไอเกมพวกนี้มันเป็นเกมที่จริงจังมากเรื่องการบอทแบนบอทนะครับหรือว่าการจริงจังเรื่องการแบบ แบนพวก คนใช้ผู้เล่นใช้โปรแกรมโกงอะไรพวกนี้มันสำคัญนะครับเงินมันจะไม่ได้เฟ้อด้วยพวกเขาจะได้ครองราคาตลาดไว้ให้มันได้อย่างสม่ำเสมอนะครับนะใครใช้โปรแกรมโกงอะไรโดนแน่นอนนะครับนะพยายามให้เล่น1 IP ต่อ1 ID เท่านั้นนะครับนะ1 IP ต่อ1 ID เท่านั้นนะครับเท่าที่คร่าวๆนะ แล้วก็ผมไม่มั่นใจนะในกรณีที่แบบว่า คุณ มี1 ID แล้วก็ย้าย IP เล่นไปเรื่อยสมมติมีคอม1เครื่องแล้วก็สมมติแบบย้ายไปเล่นเครื่องนู้นบ้างย้ายไปเล่นเครื่องนี้บ้างผมไม่มั่นใจว่าในส่วนนี้จะโดนแบนด้วยหรือเปล่า ตรงส่วนนี้นะเขาบอกว่าการแลกเปลี่ยนสกุลเงินในเกมสำหรับการทำกำไรหรือรับเงินไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นส่วนที่หลายคนซื้อเพชรนะครับนะในกรณีในกลุ่มผมเห็นเลยซื้อเพชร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 ราคาถูกอะไรก็ว่ากันไปอ่ะเพราะเพชรเนี่ย มันสามารถสแปมขายได้นะครับโดยการเล่นหลายตัวอะไรก็ว่ากันไปขายของที่มีราคา ฟาร์มอะไรพวกเนี้ยนะครับฟาร์มโมริออนนะคุณคิดดูดิถ้าคุณเปิดได้หลาย ID ใน1เครื่องอ่ะแล้วคุณฟาร์มโมริออน7 ID อ่ะอย่างน้อยมีแน่ๆ1 ID ที่มีแบบ4โมริออน3โมริออนอ่ะแล้วคุณคิดดูว่า1โมริออนอ่ะขายได้ประมาณ90ถึงเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับเซิร์ฟผมว่ามันขายได้90เนาะมันอาจจะขายได้แพงกว่านั้นนะครับเนาะถ้ามีคนพวกที่แบบว่าสแปม ID หรือว่า สร้าง ID ขึ้นมาในหลายๆอันอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำกำไรให้เขาได้ค่อนข้างเยอะนะเนาะอันนี้คือช่องทางที่ทางเกมไม่ได้รับอนุญาตนะจ๊ะตัวละครที่ถูก รายงานการละเมิดนโยบายในการทำงานนะครับนะอันนี้ผมอ่านตามเขาเป๊ะๆเลยนะคือการผมว่าน่าจะโดนรายงานโดยการใช้บอทนะครับนะการรายงานทำยังไงครับการรายงานเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับสมมติให้เราหยุดตีก่อนนะครับนะกดคลิกไปที่ตัว นะครับตรงนี้ เดี๋ยวนะ กดคลิกที่ตัวตรงนี้นะครับกดคลิกที่ตัว จากนั้นกด3ขีดขึ้นมานะครับเราสามารถกดรายงานได้ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมนี่คือกดรายงานครับเนี่ย กรุณาเลือกสาเหตุที่รายงานท่านคนนี้คนนี้นะครับใช้โปรแกรมผิดสงสัยว่าจะบอทใช้คำหยาบคายนะครับนะมีสิทธิ์โดนแบน ID ได้นี่ผมเป็นตัวอย่างนะผมไม่ได้แบนเขานะ ผมไม่ได้แบนนะผมแค่บอกว่าทำเป็นตัวอย่างนะครับผมไม่ได้กดแบนนะอันนี้คือวิธีการแบนเนาะอาจจะโดนแกล้งหรือว่าบอทจริงๆก็ได้ผมไม่รู้ว่าบอทเกมนี้มันบอทยังไงอะปกติผมก็ เปิดจอฟาร์มธรรมดาไม่ได้รู้ว่าบอทยังไงไม่เคยคิดจะใช้ด้วยไม่อยากโดนแบนไงคิดดูดิถ้าเราตั้งใจทำตัวขึ้นมาสักตัวหนึ่งอะแล้วเราโดนแบนอะมันคงจะเซ็งแล้วก็แบบเซ็งมากสำหรับเราที่มีเวลาเล่นน้อยนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับเรื่องการใช้บอทหรือว่าโปรแกรมนอกเหนือจากเกมที่เขาระบุเนาะนะครับ ต่อมานะครับ การได้รับเพชรโดยใช้ช่องโหว่ในเกมที่ไม่เหมาะสมนะครับการซื้อเพชร ที่ไม่เหมาะสม ระบบ อะไรพวกนี้เห็นไหม ต่อมานะครับการได้รับเพชรโดยการใช้ช่องโหว่ในเกมที่ไม่เหมาะสมและการซื้อเพชรที่ไม่เหมาะสมไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นการขายเพชรผมเห็นอยู่นะใน item shop อะนะครับผมเห็นอยู่ในตลาดเนี่ยมันจะมีบางไอเทมที่เหมือนเอาไว้ดึงเพชรอะนะครับนะในเกมออนไลน์มันจะมีอย่างนี้เสมอแหละการดึงเพชรนะครับการดึงเพชร มันจะเป็นอาวุธกากๆที่ใช้ดึงเพชรอะนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นนะ อย่างเช่นอาวุธกากๆอะไรพวกนี้เห็นไหม มันใช้ดึงเพชรได้อะ ผมว่าน่าจะแบบนี้นะผมไม่รู้ว่าเขาดึงเพชรกันยังไงนี่ผมไม่รู้จริงๆนะแต่ส่วนมากจะขายไอเทมกากๆแล้วก็โอนเงินแล้วก็ดึงเงินไปอะเนาะน่าจะเป็นอะไรแบบนั้นนะครับนะคือการขายเพชร ไม่รู้ใช่ป่ะนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าใครรู้ก็ ทิ้งคอมเมนต์ไปด้วยนะครับว่าเขาดึงเพชรกันยังไงนะครับแต่พวกดึงเพชรเนี่ยส่วนมากโดนแบนหมดเลย นะครับก็อย่าทำกันเลยเนาะ ต่อมานะครับระบบ การซื้อขายที่ผิดทุกเส้นทางเช่น Exchange Request Station หรือว่าการ Phoenix Dex นะครับ Request Station เนี่ยคือการ เขาเรียกอะไรอะ ทำคำร้องนะครับในเมืองอะก็อย่างเช่นไอ้คำร้องหนึ่งคำเนี่ยมันจะ10เพชรใช่ไหมอาจจะ Request มากกว่านั้นนะครับเพื่อเป็นการ ขายเพชรให้นะครับนะเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับถ้าเราไม่ผิดจริงเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ที่เพจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Night Crow Global ไว้ให้นะครับเผื่อใครโดนแบนแล้วนะครับไม่ได้ทำผิดจริงนะครับก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้เนาะสำหรับเกม Night Crow มานะครับเรามา ฟังความเห็นของทุกคนกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมแบบมัน เหมาะสมไหมที่โดนแบนมันเหมาะสมไหมที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นเหมาะสมไหมที่จะเปิดหลายจอบางคนอาจจะหาเงินจากเกมนี้ผมก็เข้าใจนะผมไม่ได้ว่านะผมแค่ มาคุยเฉยๆว่ามันเป็นอะไรยังไงการขายเพชรนะครับมันอาจจะทำเงินสร้างกำไรให้หลายคนนะครับแต่อย่างที่บอกอะถ้าเขามาไล่เช็คทีหลังอะก็โดนแบนหมดนะครับก็ ท่านเพื่อนคิดเห็นยังไงนะครับกับการทำผิดกฎในเกม Night Crow ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับนะใครมีวิธีการดึงเพชรง่ายๆหรือว่าใครจะแบบเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าดึงนะอย่าทำนะก็ มาเข้ามาคุยกันได้ในคลิปนี้นะครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับเลยเขาเป็นโคตรโหดอ่ะผมว่าจริงๆนะ แม่งจะแบนมากกว่านี้อีกเพราะแบบเขาไล่แบนคนทุก2วัน3วันอ่ะยอดแม่งเด้งขึ้นแบบบึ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 บเลยก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครทำอะไรผิดกฎในเกมเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาช่อง TPGM Channel กันด้วยนะจ๊ะไปแล้ว